ท่านผู้ชม ไปอวกาศ อันนี้ไม่แค่เป็นเอฟเฟกต์ มันเป็นบั๊กครับ นี่ผมบั๊กอะไรไม่รู้ ทำไม เนี่ย ทำไมมันเลือดลดอะไรไม่รู้ ก็ไม่รู้อะครับ เออ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย หรือว่ามันมีความสูงจำกัด ถ้าต่ำเกินได้ไหม อุ้ย อุ้ย คนซวยอะครับ ท่านผู้ชมดูคนซวย อุ้ย กูต้องบินขึ้น โอ้ มันบินลำบากแน่นอน กูไม่ค่อยถนัดบินด้วย เอ้ย กูถนัดอยู่ เหี้ย ยังไม่ได้เลย ดูดิ แม่งแคบเกิน สถานที่มันแคบอะครับ อ้าว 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 เอายังไงกูดี โอ้ กูจะกระโดดไปตรงนั้น โอเค สะกิดพลุ ไอ้ห่า ไอ้ห่า ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ พี่ผมอยู่ด้วยนะ ฟุบ เย้ กูขอตัดคลิปบ่อยนะ เฮ้ย หยุดคลิปมันเลย กูไม่ได้ตัดหรอก กูขี้เกียจตัด โอ้ย โอ้ โอ้ อีก 10 ปีเนี่ย เจอกันอีก 10 ปี ไป ตัดไปอีก 10 ปีนะ เราก็ได้ทำการออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่แหละ ผมว่าไม่ใช่การ เพราะน่าจะเป็น เหี้ย ผมว่ามันก็น่าจะเป็นอะไร ผมว่าไม่ใช่บั๊กแน่นอน เฮ้ย ผมว่าน่าจะเป็น ผมว่าน่าจะเป็นทักษะครับ ทักษะเราก็จะลองนะ ช่วยกูด้วย โอ้ มึงไม่ระเบิด โอเค ผมก็เป็นเซียนนะครับ สามตัวเลย ไอ้เชี่ย ตั้งสามตัว มึงดูเลือดกูซะก่อน มึงดูเลือดกูซะก่อน มึงดูเลือดกู มึงดูเลือดกู มึงเห็นเลือดกูไหม มึงเห็นเลือดกูไหม เลือดกูเหลือแค่ 200 เองนะ ครีปเปอร์อันตัวหนึ่งหาย มีแผนแล้ว เรามารีวิว skin pack กัน อุ้ย โอ้ ดีดีดี ซอมบี้ตายไหม ไม่ตายด้วย ก็กูเสียเลือดไปแล้วหลอดหนึ่งเปล่าๆเลย บินไม่ได้เลย คนไทยบินได้และไปกระต่ายกลางอากาศ นี่ นี่ นี่แหละ บั๊กของมันนะครับ บางทีมันอาจจะเป็นแบบไฟแค่สีฟ้าแต่เราไม่ลอยนะ เพื่อมันอาจจะเป็นแค่สีส้ม ผมยังไม่เคยเป็นสีส้ม นี่ไง สีฟ้ามันทำให้เราลอยเลย ฆ่ากูที ไม่ได้แดกหรอก เห็นไหมกูมีออร่าด้วย What the fuck มันเป็นเส้นสายสีแดงอ่ะ โอ้โห ใช่เลย ใช่เลย โอ้ เกาะนรก เราก็จะเกาะนรกด้วย jetpack นะครับ ที่ผมไปเล่นอ่ะ ผมเจอ mod add-on เยอะแยะมากมาย บางอันกูก็ไม่ค่อยเล่น อันมันก็เป็นแบบเอา pickaxe ดาบ ขวาน พลั่ว จอบมารวมกัน แล้วมันก็จะทำทุกอะไร ทำได้ทุกความสามารถไอ้นั่นเลย บางทีก็เลี้ยงบล็อกอะไรอ่ะ กูใครอยากได้ก็ขอมานะ SCP กูก็มีอ่ะ แต่กูจะรีวิวกันนะ ไอ้เชี่ย แกมอนปืนกูก็มีอ่ะ 3D ก็มี ไม่ 3D ก็มี ไอ้เชี่ยดูดิ อะไรวะ กูดู ให้กูดูก่อน โอ้โห โคตรเลวร้ายเลยอะ แม่ง SCP ก็ ขอโทษที่เสกมาให้หมดนะครับ เสกมาให้หมดอ่ะ มอดเรือดำน้ำบอก เรือดำน้ำแบบทันสมัย เออ เหมือนพี่แจ๊คเขาเล่นโลกนี้มีแต่ทะเลอะ เออ นั่นแหละ เรือดำน้ำแบบนั้น ชุดว่ายน้ำแบบนั้น 1.12 กูไม่เล่นหรอก กูจะเล่นเว้ย บอกอะไรให้วะ ว่าผม ถ้ามันมีถึงเวอร์ชัน 1.16.200 ถึง .59 กูไม่ไปเล่น โคตรแหลก ไอ้นี่แค่ 1.16.200.5 5 อะไรวะ 56 เฮ้ย 57 ก็ยังแหลกอยู่นะ กูเล่น 59 โคตรแหลกเลย แต่ไม่ มันกระตุกกระตุกอะ กระตุก ผมจะไม่ซีเรียส เช็คเพก กูหาย ก็จบเป็นเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็จบแล้วนะ จบแล้ว ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ พูดไม่รู้เรื่อง กูเนี่ย ฟังไม่ออก อุ้ยเหี้ย ว่าจะติดล้อเลียนมันสักหน่อย หน้ากูจะลงมาปืนมานะ บาย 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 ก็จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ โอ้โห ก็จบแล้วนะ ถ้าอยากดูต่อมันก็ดูไปเลย ดูเรื่อยๆ ไปไร้สาระ ไร้สาระ ว่ายิงกูไม่โดนเหรอแก อ๋อ ยิงกูไม่โดน วาย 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 อุ้ย เชี่ย โดนกูจนได้ วาย ยิงกูไม่โดนหรอก เชี่ย พี่เขียว คลิป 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 กูไม่กลัวหรอก แมงมุม กูไม่กลัวหรอกแมงมุม โอ้ มาทางนี้ผมก็ไม่ถนัดนะครับ ถ้าเอาจริงหก กูไม่กลัวหรอกพวกมึงอะ กูไม่กลัวหรอกพวกมึงอะ กูไม่กลัวหรอก กูไม่กลัว ว้าย อุ้ย เนี่ย คนฉลาด ยิงกูไม่โดนหรอก ชิบหายแล้ว อ้า อ้า ชิบหาย อู้ โอ้ย ไปอวดเก่งนักเนาะกู ตัวจริงๆ คนที่อวดเก่งก็มีแค่ผมแล้วกันนะ วาย กูกลัว ออกแล้ว จบแล้วนะครับ จบ มีลิงก์ด้วยนะ ใครอยากก็มีลิงก์ด้วยนะคะ